ร่างทรงองค์เทพ ความหมายของการรับขันขององค์เทพ การรับขันมีด้วยกันหลายอย่าง อธิบายดังนี้ ขันธ์ห้าหมายถึงการรับศีลห้า โดยนำมาปฏิบัติโดยเคร่งครัด ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าเผลอไปรับเข้า มิฉะนั้นแล้วอาจถูกลงโทษได้ ขันธ์แปดหมายถึงการรับศีลแปด ซึ่งจะต้องประพฤติพรหมจรรย์ ห้ามร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยา งดเว้นอาหารมื้อเย็น สวดมนต์ไหว้พระ เจริญสมาธิภาวนา เหมือนการถือศีลบวชพราหมณ์นั่นเอง ส่วนขันธ์เก้าก็หมายถึงการรับศีลอุโบสถ การถือศีลแปดเคร่งครัด เด็ดดอกไม้ก็ไม่ได้ ดมดอกไม้เครื่องหอมก็ไม่ได้ กินแต่อาหารเจ หรือมังสวิรัติ ขันธ์10หมายถึงศีลของสามเณรหรือสามเณรี ก็เท่ากับการถือบวช โดยถือสิกขาบท10ประการ ขันธ์16หมายถึงศีลของนักบวช ที่มุ่งการบำเพ็ญสมาธิภาวนา กินอาหารมื้อเดียว งดเว้นของสดของคาว กินแต่ผลไม้ เผือกมัน ไม่เที่ยวเดินพลุกพล่าน อยู่ด้วยการสำรวมปฏิบัติ นั่งสมาธิเป็นที่เป็นทาง แทบจะทำตัวเหมือนนักบวช เพียงแต่เป็นการบวชใจไม่ได้บวชกายเท่านั้น ดังนั้นหากถือปฏิบัติตามที่กล่าวมาแล้วไม่ได้ ก็จงอย่าได้รับเลย หากแม้นมีใครแนะนำให้รับก็จงพิจารณาให้ถ้วนถี่เสียก่อน เพราะการรับขันนั้นไม่ใช่เพียงนำมาบูชา แต่จะต้องปฏิบัติเป็นประจำด้วยก็คือ การสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ แผ่เมตตาถึงองค์เทพที่รับมาด้วยจึงจะถูกต้อง ไม่เช่นนั้นแล้ว อาจจะสร้างปัญหาให้เดือดร้อนได้ เพราะถือว่าผิดสัจจะ ถ้าจำเป็นต้องรับด้วยเหตุอันใดก็ตาม เช่น นิมิตจากองค์เทพมาบอกเอง ก็ควรพิจารณาให้ดีว่าจะรับจากใคร หรือถ้าเป็นตำหนัก ก็ต้องดูว่าร่างนั้น ปฏิบัติตนอยู่ในหลักศีลธรรมหรือไม่ เหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์ ที่จะทำพิธีมอบขันให้หรือเปล่า เพราะหากเป็นร่างที่แอบอ้าง หรือเป็นเทพกึ่งเปรต ก็จะนำเอาบริวารที่เป็นตีน โรงตีนศีล มาครอบให้แทน ก็จะวุ่นวายไปกันใหญ่ อันนี้ต้องระวังให้หนัก สัจจะองค์เทพ มนุษย์รู้ว่าจำเป็นต้องรับขัน เพื่อยอมอุทิศตนเป็นร่างให้กับองค์เทพแต่ละองค์นั้น ก็จำเป็นต้องรับทราบ ว่าควรจะปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะสมควรแก่ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ดังเช่นการปฏิบัติตัว คือการทำตนเองให้เป็นนักบุญหมั่นแสวงหาบุญกุศล เหมือนการสร้างสั่งสมบารมีให้มากที่สุด เช่นการไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญใส่บาตร ถือศีลกินเจ สมาธิภาวนา การปรนนิบัติก็คือการใช้หนี้ใช้สิน อันเกิดจากชาตินี้และชาติที่ผ่านมา รู้จักกตัญญูกตเวทิตา เช่น การปรนนิบัติบิดามารดา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ การโปรดสัตว์ก็คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ เท่าที่จะสามารถทำได้ รู้จักมีเมตตาธรรมนั่นเอง ส่วนสิ่งที่มนุษย์จะได้รับการตอบแทนจากองค์เทพ ก็ขึ้นอยู่กับการอธิษฐาน ขอในตอนครอบขัน ทั้งนี้ทั้งนั้นย่อมไม่เกินกฎแห่งกรรม ลักษณะของชั้นเทพ ของจิตวิญญาณในระดับต่างๆ ที่จะลงมาประทับทรง หรือเข้าทรงมนุษย์นั้น หากเรารู้จักสังเกตให้ดี ก็พอจะแยกได้ว่า เป็นเทพหรือเป็นผี โดยอาศัยหลักพิจารณา โดยสังเกตดังนี้ ข้อที่ 1 ประทับทรงจากส่วนล่าง จิตวิญญาณใดที่ประทับทรงจากปลายเท้าขึ้นมา มักจะเป็นพวกสัมภเวสี หรือวิญญาณมนุษย์ที่ตายไปแล้ว ประทับทรงจากด้านหลัง จิตวิญญาณใด ประทับทรงจากด้านหลัง มักจะเป็นวิญญาณทั่วไปที่มีฤทธิ์อำนาจ ซึ่งมักจะเรียกขานกันว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าปู่เป็นต้น การประทับทรงจากด้านหน้า จิตวิญญาณใดที่ประทับทรงจากด้านหน้า มักจะเป็นวิญญาณของมนุษย์ที่ไปเกิดเป็นเทวดา ชั้นจาตุมที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ ประทับทรงจากทางบ่า จิตวิญญาณใดที่ประทับทรงจากทางบ่า มักจะเป็นเทพหรือดาบสที่มีฤทธิ์ในระดับกลางๆ ประทับทรงจากกลางกระหม่อม จิตที่ประทับทรงจากส่วนศีรษะหรือกระหม่อม มักจะเป็นเทพในระดับสูง สำหรับคำแนะนำดังนั้นแล้ว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะมีองค์หรือไม่ก็ตาม ถ้าท่านหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แผ่เมตตาถึงครูบาอาจารย์ องค์เทพเทวาที่คุ้มครองรักษาตนเองก็น่าจะเพียงพอ เพราะการที่เทพมาอยู่กับเรา ก็ด้วยเหตุที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น คือปรารถนา จะได้ร่วมสร้างบารมี และช่วยเหลือผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกันมาก่อน ผ่าร่างสร้างบารมีทำบุญไหว้พระสร้างแต่กรรมดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเราทำได้ดีดังนี้ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปรับขัน เทพเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาประกอบด้วย หิริโอตตัปปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปย่อมไม่สร้างปัญหาใดๆให้กับร่างที่จะมาอยู่ด้วยเพราะทั้งกลัวบาป การที่จะทำให้เจ็บป่วยหนักแสนสาหัสหรือลงโทษอะไรหนักหนาก็คงไม่มี นอกจากช่วยเหลือเท่านั้น แต่ที่มันเจ็บป่วยหรือที่มีปัญหาในหน้าที่ การเงินจนล้มละลาย มันก็เป็นเรื่องของวิบากกรรม ที่ใครจะเข้าไปแก้ไขได้ นอกจากช่วยประคับประคองดลจิตดลใจ ให้ไปหาผู้ที่สามารถแก้ไขวิบากกรรมส่วนนี้ได้ ดังนั้นแล้ว บางทีพอรับขันเข้าแล้วหันหน้ามาปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นตามบารมีของตน เพราะก่อนหน้าเมื่อยังดีอยู่นั้นก็ไม่เคยคิดปฏิบัติจริงจัง ทำบุญก็มีบ้างตามโอกาส เพราะหากเทพจะมาอยู่ด้วยก็คงไม่จำเป็นต้องทำพิธีอะไรมากมาย การรับขันเป็นเรื่องสมมุติกันขึ้นมาเท่านั้น เพราะท่านจะมาอยู่กับมนุษย์ บางทีก็ติดตามมาแต่กำเนิด อยู่ติดตามเรามาตลอด เพียงแต่ไม่รู้เท่านั้นเอง เพิ่งจะมาคิดรับขันเพื่อรับองค์เทพเพราะอยากรวยเท่านั้นหรือ เว้นแต่ผู้เป็นร่างทรงที่ทำหน้าที่ สงเคราะห์มนุษย์ ในการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ก็เป็นหน้าที่ขององค์เทพที่ผ่านร่างมา จะสั่งดำเนินการตามโอกาสต่างๆ ข้อสังเกต มนุษย์ผู้ที่มีองค์เทพแฝงอยู่นั้น สังเกตได้ด้วยตนเองไม่ยาก 1. มึนศีรษะข้างเดียว บางทีทางการแพทย์ว่าเป็นไมเกรน 2. หนักต้นคอ บางครั้ง หนักบ่าสองข้าง เหมือนมีใครมาขี่คอ บางทีขับรถอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหนักบ่า 3. แน่นหน้าอกเป็นบางครั้ง เหมือนคนหายใจไม่อิ่ม บางคนเป็นบ่อย จนหมอว่าเป็นโรคหัวใจ 4. ฝันแม่นยำ มีลางสังหรณ์แม่นยำ บางทีก็เรียกสัมผัสที่ 6 หรือเรียกว่า Sixth Sense 5. ชอบฝันหรือตีเป็นตัวเลข เสี่ยงโชคได้ใกล้เคียง บางทีผิดแต้มเดียว กลับบนกลับล่าง กลับหน้ากลับหลัง ซื้อทีไร ก็เฉียวไปเฉียวมาเป็นประจำ แต่ถ้าไม่ซื้อ เที่ยวบอกใคร เขาก็จะถูกกันไป 6. บางครั้งหูจะได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบก็มี เสียงดังก้องในหูก็มี 7. ไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรลี้ลับ จะรับรู้โดยการสัมผัส ขนลุกชัน เย็นซ่าไปทั้งตัว 8. บางครั้งสวดมนต์เป็นภาษาพีก็เปลี่ยนเป็นภาษาอื่นรวดเร็วขึ้นมา 9. หากนั่งสมาธิจะได้หูทิพตาทิพเร็วกว่าคนทั่วไป ดังนั้นอาการบางอย่าง หาหมอก็แล้วกินยาก็แล้ว มันไม่หาย ก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิตามที่ว่า และแผ่เมตตาเบาๆ ทุกอย่างมันจะหายไปเอง เสี่ยงโชคลาภก็จะได้เพราะบารมีที่ทำนี่แหละ แต่บางอย่างก็อาจจะให้เกิดจากสัมภเวสีได้เช่นกัน เช่น ปวดศีรษะเป็นประจำ บางครั้งปวดมากจนทนไม่ไหว หมอว่าเป็นความดันบ้าง ก็แล้วแต่ ก็ควรตรวจเช็คแก้ไข เพราะอาจถูกสัมภเวสีเกาะอยู่ในศีรษะได้ หรือ 2. ปวดไหล่เป็นประจำ หมอว่าเป็นเส้นเอ็นอักเสบ กินยาทายาก็แล้ว มันไม่หายตึงไปหมด ถือว่าผิดปกติ 3. มือเท้าชาเป็นซี่ จากไหล่หรือตะโพก หัวเข่าก็ตาม 4. แน่นหน้าอกมาก หรือปวดบริเวณกระเบนเหน็บ บางทีการแพทย์ระบุว่าหมอนรองกระดูกทับเส้น เป็นแต่กรณีการเกิดอุบัติเหตุลื่นหกล้ม จนกระแทกพื้นอย่างแรง นั่นก็จะต้องพิจารณารายละเอียดเป็นกรณีไป อาการเหล่านี้อาจไม่เกี่ยวกับองค์เทพแต่เป็นการแทรกซ้อนจากจิตวิญญาณเร่ร่อนหรือสัมภเวสีที่ไม่มีที่อยู่นั่นเอง ดังนั้นการที่ได้กล่าวพาดพิงถึง การรับขันหรือองค์เทพ ก็เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ใช้วิจารณญาณในการแก้ไขตนเองให้ถูกต้องไม่ใช่ใช้เงินแก้ไข เพราะวิบากกรรมเป็นของมนุษย์ที่กระทำกรรมมา ครูบาอาจารย์องค์เทพก็ตาม ก็ไม่อาจฝืนกฎแห่งกรรมได้ แต่อาจชี้ทางแก้ไขให้ได้ เพราะการเจ็บป่วยหรือปัญหาต่างๆที่รุมเร้ามนุษย์นั้น มีกรรมเป็นต้นเหตุที่สำคัญ การแก้ไข เรามาแก้กันที่ปลายเหตุมันก็ต้องไม่จบ ต้องรู้จักต้นเหตุก่อนเพราะเหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น